สวัสดีค่ะ KNcrazy เองนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่เกม
ใครคือพ่อผมครับ
ใครคือพ่อมึงอะ
ก็ใครคือพ่อผมครับพ่อครับ
<laughs> อย่า
โอ้ <laughs> คอน
เด็กไม่เอาลูก
โอ้โหไม่เก็บอย่างไวเลยอ่ะพ่อครับ
ไม่เอาลูกไม่เอาลูกไม่ดีลูกค้อนไม่น่าถือลูก
พ่อ พ่อครับ
โอ้โหพอมากเลยลูก
พ่อครับพ่อ
โอ้ย
เฮ้ยมียาให้กินด้วยเว้ยเรียบร้อยเรียบร้อยพ่อไม่ทันแล้วทันแล้วพ่อ
เอา เอา ลูกไม่สบายเหรอเดี๋ยวไปหาหมอก่อนไหมตัวเขียวแล้วเนี่ย
พ่อจ๋า
โอ้ยมันเหมือนดักแด้อะ
ใช่เหรอ
น่ากลัวมากอะ
เฮ้ยทำไมตัวผมมันดูเขียวๆวะ
ก็แกเขียวอะ
หรือว่าผมใกล้ตายแล้วเนี่ย
ก็คงงั้นน่ะ
<laughs>
ดูดิแล้วเอาส้อมไปทำไรไม่เอา
ซ่อมมันทำอะไรได้โอ้โหพ่อพ่อ พ่อ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เล่นลูกส้อม
ซ่อมมันทำอะไรได้ <laughs>
เดี๋ยวพ่อจะวางไว้บนโต๊ะก่อน นี่
งานนี้ผมว่าลูกตายแน่ๆเลยครับพ่อ
ทำไมอ่ะเอา
พ่อครับ
กินยาอีกแล้วเหรอลูก
พ่อครับ
เขียวขนาดนี้
พ่อครับ พ่อครับ ลูกเราก็ยังตัวทำไมลูกมันน่าจะเป็นแบบหน้าตาเฟี้ยวๆน่ารักน่ารักหน่อย
ก็หนูตาเหมือนพ่อ <laughs> หนูตาเหมือนพ่อไงฮะ
เหมือนเหรอ
เหมือนพ่อเดี๋ยวพ่อมาดูที่ผมเหมือนมากเลย
ทำไมลูกต้องแลบลิ้นให้พ่อด้วย
ตาเหมือนพ่อฝุดๆอ่ะ
<laughs> มันเหมือนจระเข้คานได้ลูกจระเข้แบบวะนะ
พ่อผมจะขึ้นบ้านไปข้างบน
สเต็ปการขึ้นก็ต้องกระโดดนะจ๊ะลูกจ๋ากระโดดกึบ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 
โอ้ย ไม้ตีหน้าผมอ่ะ
ลูกขึ้นมาเร็วๆสิลูก
พ่อ
อ้า <laughs>
อะไรพ่อ
ห้องล็อกเว้ยล็อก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 
ล็อกหมดเลยเหรอ
ข้างบนมัน
พ่อถ้าเกิดคนล็อกทำยังไงเหรอ
เราต้องเปิดประตูกับลูกเพื่อไม่หากุญแจครับผม ลูกรู้ไหมจ๊ะว่ากุญแจอยู่ไหน
โอ้พ่อไม่ล็อกเลยอ่ะพ่อล็อกต้องอย่างนี้ดิ ล็อกกูล็อก
<laughs> ด่าแม่งสายมากเลยล็อกเลยเหรอ
พ่อล็อกสิ
ล็อก ด่าแม่งสาย
<laughs> กูล็อก งี้พ่อต้องล็อกแบบนี้
เดียว
กูล็อกนั่นแหละพ่อ
เล่นแบบล็อกเรามาเล่นแบบล็อกกัน
<laughs> กูล็อก
โอ้ motherfucker
อะไรอ่ะพ่อ
ของที่แม่ชอบใช้ตอนที่พ่อไม่อยู่
อุ้ย my god นี่มันหมอนข้างผมนี่ครับพ่อ
ใช่แล้วหมอนข้างลูกลูกเกิดมาได้เพราะหมอนข้างเนี่ยแหละ
โอ้ my god มันใหญ่กว่าของพ่อใช่ไหมฮะ
อืม
พ่ออะพ่อเสียใจไหมที่แม่ใช้เดียวโดอะพ่อ
แจ๋ลูกแจ๋
บ้านเราแม่เขาชอบกินกล้วยเหรอ มีกล้วยเต็มเลยอะ
พ่อก็ชอบกินกล้วยนะ
พ่อดูดิมีแต่กล้วยเต็มไปหมดเลยอะ
อือหือลูกแม่ง มันน่าเหยียบให้ตายอ่ะ
พ่อผมหิวกล้วยพ่อเอากล้วยให้ผมกินหน่อยไปเอากล้วยมาให้ผมกินหน่อย
กล้วยพ่อมีสองลูกเองนะเนี่ย
เอามาให้กินหน่อยดีมากพ่อผมกำลังหิว กินได้ปะไม่ได้ได้ปะ ไม่ได้
พ่อครับพ่อครับขอตังค์หน่อย
ตังเหรอ
ขอตังค์หน่อย
พ่อไม่มีตังให้หรอกนะ
พ่อครับอยากกินดีโดชั้นบนนะพ่อ
<laughs> เดี๋ยวแล้วเหมือนแบบเป็นเด็กพิการตาแม่งอยู่ข้างบนน่ะ
ดูมันแลบลิ้นด้วยนะ
น่ากลัว เออ
พ่อครับอุ้มผมหน่อยพ่อ
เคยเห็นพ่อล็อกไหม
ไหน
นั่งด้วยเดี๋ยวนั่งล็อกให้กุลา
ทำไมท่านั่งมันเหมือนอะไร ตูดพ่อนี่ดำเลยนะ
นี่ครับดีโด้ครับลูก
อื้อหือมันใหญ่ยาวจริงๆอ่ะมันดูมุมนี้มันใหญ่มากพ่อครับสบตูดหน่อยคิดไม่ออก
<laughs> เอาว่า
เอาพ่อเสียบตูดลูกที่ เร็ว
เออเออเออ
อืมอร่อยอ่ะอร่อยยำยำยำ เราออกถังไงเนี่ย
อยู่ในถังนั่นแหละสมน้ำหน้า
กินกล้วยกล้วยติดคอพ่อ กล้วยโดนกล้วยแทงตูดหน้าเขียวแล้วเนี่ย
<laughs> อ้าวลูกไปทำอะไรในถังขยะ
สังขยาติดตึมเลยตอนเนี้ย
อ้าว ลูกไปทำอะไรในถังขยะเล่า ออกมาสิพ่อช่วยไม่ได้นะ เขียวแล้วตอนนี้ เอาแล้วตายแน่นอนเปิดฝาไม่ได้อ่ะ
โอ้ย โอ้ย เฮ้ยถ่านอร่อยอ่ะงำงำถ่านใช่อะบรรยากาศนี้
เอาออกมาได้แล้วเนี่ย ไหนล็อกสิ
ร็อก
ล็อกสิ ล็อก <laughs>
โอ้ยรอดยากรอดยาก แล้วนี่วินเฉยเลยเด็กเขียวขนาดนั้นแล้วยังวินอีกอะว่าไงครับลูกสาว
ลูกสาวบ้าอะไรผมเป็นลูกชาย
ลูกสาวอะพ่อมีของขวัญมาให้ของขวัญวันเกิดเจอลูกเจอ
อะไรอะพ่อเหมือนกระเป๋าแม่เลยอะโอ้โห
เขาเรียกว่ากุญแจล็อกเธอ
ตู้ห
กระเป๋าแม่
ู
มุกนี้ลูกไปเอามาจากไหน
กล่องกุญแจบ้าอะไรเนี่ยก็มันเหมือนกระเป๋าผู้หญิงก็พ่อไม่เห็นนะตรงนี้ก็เป็น สายดึงตรงนี้เอ้ยตรงนี้เป็นสายจับตรงนี้เป็นกระเป๋าไงคิดว่าเป็นกระเป๋าแม่อะ
จินตนาการลูกนี่ ลูกต้องเป็นดีไซเนอร์ที่ดีได้โอเคลูก
แน่นอนหนูชอบ
อันนี้เขาเรียกว่าคลีฟคลีฟ you know ลูกเขาเรียกว่าคลีฟ เนี่ย
Knife ไม่ใช่เหรอพ่อมีดอะ
โอ้ยเขาเรียกว่าคลีฟ
ขี้พอง <laughs> พ่อจากภาษาอังกฤษเหรอ
อย่า
อ้า
จิ้ม
<laughs>